อ่ะ
เออค่อยชั่วชั่วชั่วหน่อย ด่านแต่ละด่านกูท้อ
เมื่อกี้ก็ยากนะมีนืดด้วย
เออดิแม่งคนข้างหน้าแม่งบล็อก body block ชิบหายเลยอะ เกลียดแม่ง
เนี่ยเดินเดินเนี่ยตามกันเราอยู่เชื่อพี่ดิ ดี
จะดิ่งจะไปทางขวาแล้วกัน
ขวาใช่ไหมโอเค ขวาเนี่ย
เฮ้ยมีนกแก้วมาคออยู่ข้าง
เนี่ยมันเต้นออกกายได้เนี่ยมันโอ้กดอีโมจิอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ๆมันเหนือความคาดหมายที่มันเหนือ
ไปแล้วเฮ้ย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  ไปแล้ว
โอ้ชิบหายเลยเชี่ย
ไม่ขึ้นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ โอ้ย
เอากูเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าตายฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรเอียงเลยกูจะไปยังไง
เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
กูจะไปยังไงเนี่ยกูจะไปยังไงเนี่ย เอียงมันเอียง โอ้ยเอียงเยอะไป เอาแล้ว
ไปไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้ไม่ได้ไปแล้ว
คำเสียงดังเกิน
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหสู้ชีวิตที่ใหม่แล้วโอ้ย
โอ้ยชีวิตสู้กลับชิบหายเลย
ไปแล้วไปแล้วมาคนเดียวแล้ว โอ้โห
น่ากลัวกลัวความสูงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่หนูจะเข้าเส้นชัยแล้ว
โอ้โหพี่
ไอ้ชิ้นนี่ก็ดึงกูจัง กูคนดึง
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอ้ยฉันท้อมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย จำเดินแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ยอย่าดึง
ไอ้เหี้ย
นี่หนูเข้าเส้นชัยแล้ว เออฉันเหนื่อยและท้อมาก
กูท้องมาเมื่อกี้กูยังไม่ถึงใจเลย
เร็ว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 เข้าเส้นชัยเร็ว ยังไม่ตีหนึ่งเลย เป็นอย่างนั้น ทำไมพี่ไม่ขึ้นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่
พี่ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นนะฝั่งนี้มันเอียงอ่ะ
ไม่นะ มันปีนได้
เหนื่อย หนูเหนื่อย
ไอ้นกแก้วมันดึงพี่ตกเลย
เหี้ยอะไรเนี่ยชีวิต
นกแก้วมันใหญ่
นกแก้วเหี้ย
พี่ดึงมันพี่ผลักมันตกเลย
ไม่เอาจริงจัง ไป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  ไอ้เหี้ยเอามาฝั่งนี้
พี่เดินไปไหน
มาฝั่งนี้ไง
หันเมาส์ด้วยดิหันมาทางนั้นแหละเออ
วันนี้วันนี้เหนื่อยไป
โดดโดดโดด
เหนื่อยยิ่งไปเลย
เร็ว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 พี่ พี่ ไปทางนั้นไปทางขวาไปทางขวา
ไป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 
เฮ้ยอีกคนเดียวโอ้ยเข้าไม่ทัน
ทันทัน ทันทัน
ไม่แตก
เอ้าไม่ทัน
คือมันไม่แตกแน่เลยอ่ะไม่น่า ตายยังอ่ะยังเหรอ
ตายดิรออะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยดูเล่นละกันดูเล่นละกัน
ท้อฉันท้อมากนะ
น่ะข้อตึงตึงไหม
อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
ตึงไหมล่ะ ตึงไหมล่ะ
ตกแบบเลย
ลงมาล้างเพื่อ
ไม่เอาจะ ขึ้นทางนี้ทางนี้มาขึ้นเร็วดิ ไปไป
ไปกระโดด
ถึง ถึง บอกเลยว่าดึง
กระโดด กระโดด
ว้าย ดึง ดึง อุ้ย
กระโดด กระโดด ไปกระโดด
โอ้ยมันกระโดดไม่ติดอ่ะเชื่อแม่น้ำจะแพ้แล้ว
ไม่เกาะอ่ะ เกาะดิเกาะ
เกาะขี้ขวาเกาะใช่ปะ
กระโดด ไม่โดนแล้วโอ้
วาย
ยีขวาเกาะยีขวาค้างอ่ะ
ไม่ได้
กระโดด
ยื่นว่าไม่ทัน ไม่ได้ไม่ได้
กระโดด กระโดด
จะไม่ยอมจะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
กระโดด ไปยีขวา ไปอ้าวแพ้
โอ๊ย ไม่ทันไปหลับเลย โอ๊ยกูท้อเอาเชี่ยโคมไฟพังแล้วเนี่ย เฮ้ยแพ้แล้วอ่ะ
หอกรอเลย
เฮ้ยเสียใจมากนะ
เฮียถ้าพี่เจอด้านแรกวันได้กินนะพี่ยอมแพ้นะ
พี่ จริงอย่าอย่าอย่าไม่คนเราต้องมีความสู้ชีวิตดิ
ท้อใช่ไหม
เราจะยอมแพ้
เฮ้ยพร้อมเลยดีแล้ว
เรา จะยอมแพ้ง่ายเกินไปไม่ได้นะ
พร้อมพร้อม พร้อม
อายุเรดี้ยัง
มาพร้อมแล้ว
เกมสู้กับ มัน ที่นี่ละ พี่ขับอย่างนั้นวะ
สู้ชีวิตที่หายเลยเจออะไร
เดี๋ยวมัน เกี้ยวจะแตก
น้องแก้มตุ๋ย
มันตุ๋ยทุกตรงเลยมันไม่ได้ตุ๋ยแค่แต้มมาดิ แก้ม
กด
เฮ้ยเชี่ยตัวมีตัว
เนี่ยมันโบกมือกันยังไงไปแล้วไปแล้วดอกน้ำไปแล้วครับ
มีตัว
ไปแล้
นั่น
วไปแล้ว กระโดดได้เรื่องๆนะจะได้กันนี่ไง
เออ ฉลาดดี
ทลาดิโดนจนชิดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะชิม โอ้ย
ไปแล้ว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 
มีเซฟ
เวียถึง
โอ้ยโดนลูกบอล
เวียถึงเส้นใจแล้วนะน้องเวียถึงเส้นใจแล้วนะน้อง
โดนลูกบอลเหยียบ เฮ้ย หนูตามหลังพี่มาแล้วเว้ยเดี๋ยวพี่ก็ตกเชื่อหนู
ไม่เชื่อ
ไม่ ไม่โอ้ยกูตกแทนเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
แล้วขึ้นมา เนี่ยไอ้
โอ้ย
ไม่ถึงไอ้บอลเรื่องอะนะอุ้ยโอ้ยไม่ลืมโดด
เฮ้ยมีคนที่หนึ่งแล้วเหรอเกินปุยมะ เกินปุยมะ
โอ้ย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 มันติดหลังนี้แล้วไปดิ ไอ
โดนลูกบอลเหยียบหัว
ที่7ครับ
ลูกบอลเหยียบ
พี่ถึงแล้วนะ เขายัง หนุตุยป่ะ เฮ้ยรอดไว้ บามไม่ได้ยินเสียง เบาบาม
ฮัลโหล
โอเค
ฮัลโหล
หรือว่าตุย
อยากว่าตัวฉันเจ็บคอมากนะ
เนี่ยได้หมากระโดดยอมแพ้ ซุ่มด้านไปเครียด
หนูต้องรอดให้ถึง10คนให้ได้
ซุ่มด้านไปก็
ทำไมมันสุ่มดานนานจังวะ
นี่ไงที่เหยียบที่เอาไม่ใช่
สุ่มดาน
นะ
เนี่ยมันโคตรทุเรศเหมือนเดิมอ่ะ
ประตูสวรรค์ เล่นไงอะ
<laughs> มันต้องมีให้สักคนหนึ่งไปดันประตู
อ๋อโอ้โห โคตรเยอะเลย
พึ่งคน เขาต้องคอยตาม
อ๋อ
ค่อยๆเกาะเพื่อนไป เฮ้ยมะเขือเทศโคตรน่ารักเลยพี่
เห็นแต่เนี่ยไส้กรอกอ่ะ
เห็นปะ
อ๋อนี่ไงหัวมันเคยเนี่ยตรงข้าง
โคตรน่ารักเลย เพื่อนจะไปไหนกัน
ตรงกลางอ่ะไม่รอดรอด ไม่กลางแล้ว เอ้า เฮียพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้ว น้องพี่มาแล้วน้อง พี่อยู่นะสุดเลยน้อง นี่โดดเบาเลยน้อง โอ้ย
เนี่ยสุดท้ายว่ะ
เนี่ยพี่อยู่หลังน้องเนี่ย
เฮ้ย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 ฉันจะรีบไปฉันจะรีบเข้าเส้นชัย
ไปตามตามตาม
อุ้ยขอเอามาให้กูอุ้ยพี่หนูเข้าคนแรกหนูเข้าคนแรกหนูเข้าคนแรก
ไปไป พี่เข้ามาแล้ว
โคตรโหโคตรอันตรายเลยว่ะ
มาแล้วหัวมะเขือเทศรอดไหมหัวมะเขือเทศรอด
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าคนแรกเลย
รอด
โคตรโหดอันตรายมาก
เฮ้ยน้องเนี่ยที่เป็นอะไรเนี่ยไอ คนป้าข้างๆมะเขือเทศอะไรปะน่ารักอ่ะ
เห็น
น่ารัก
น่ารัก
ชอบ
น่ารักตัวเลย
เฮ้ยน้องจำมัม
มีนกแก้วมาคอด้วย เออ ผมไม่เล่นเกมโชว์แหละแล้วโคตรเหนื่อยเลย
ขำเนี่ย
เออเจ็บคอ <laughs> เฮ้ยอยากเล่นด่านบูมแมลงอันนั้นอ่ะ ด่านรังผึ้งอ่ะเอามาเอามาให้กูเล่นเร็ว
ตาท้ายปะ
ไม่อีกประมาณสองตา
ไม่ใช่ เอ้ยเราต้องชิงอันดับหนึ่งกันด้วย
จริง
<laughs>
หนูจะไป เดี๋ยวต้องเข้ารอบก่อนพี่
โอ้โห เฮ้ยได้อยู่โอ้ไม่ได้แล้ว
ด่านเฮียเราอะเขาเล่นไงอ่ะ
เห็นฟ้า เห็นฟ้าฟ้าทำไมข้างล่าง
เห็นฟ้าฟ้าหรือม่วงม่วง
ฟ้าฟ้า
ไม่วะ
ข้างล่างนี่ไงเนี่ยมันให้เราเดินเนี่ย
ทักษะการทรงตัวไอ้เป็นศูนย์
ไอ้เหี้ยรอดเอาล่วงไปเหี้ยก็ได้รอด
กูล่วง
ปามพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องปาม พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอะไรพี่หนูเกาะคนอื่นมาอยู่เว้ย
เอาไอ้เหี้ย
เชี่ยลูกตุ้มกระแทกหัวร่วงเลย โดนกระทืบ
โอ้ย กระโดดอย่างนี้ปามปามต้องกระโดดนะปามปามปาม
โดนลูกตุ้มกระทืบโอ้ยหนูเข้ารอบโอ้ยยังยังไอ้เชี่ย
พี่ <laughs> ไปก่อนปามแล้วปาม
โอ้ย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 เอามาเอา
รอดเฮียน้องรอดเดี๋ยววะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะเกือบคิดเย็ดแน่
ไอ้เหี้ยน้องรอดเดี๋ยววะ
แม่งไอ้ลูกคิดอ่ะแม่งดันอ่ะแย่มาก
เหี้ยไวกิ้งอยู่ข้างหนู ไวกิ้งมารอดอะ
ไหนวะ
ข้างอะ
<laughs> เฮ้ยมีหมาป่าด้วย น่ารักอ่ะ <laughs> อยากได้บ้างอ่ะ ด่านอะไรอ่ะ มันจะค่อยๆล่วงปะ เอาว่ะเฟซไทยเฮ้ยมันจะค่อยๆล่วงจริงด้วย
ใช่ อันนี้ว่าทายทางที่ถูกเปล่า คน
ใช่
เออเฮียวัดใจกันเนี่ยโอ้โหเยอะด้วย
เนี่ยกูตามคนอื่นไปดีกว่า
เฮ้ยแต่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าต่างคนอื่นก็คือพลาดระดับหนึ่งนะ
อันดับหนึ่งไงพี่อันดับสองอันดับสามก็ดีแล้ว
อ๋อ เฮ้ย12 คนวะ ไปไปก็ไปครับไม่ไปแล้ว เฮ้ยปามปาม
เฮ้ยมัน
เอาไปต่อดิไปดิไม่ไปไปดิไปดิ ไปจับจับไป อุ้ยอุ้ยล่วงล่วง
โอ้ยกูร่วงกูตายหาตายโหง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ช้างไอ้ช้าง ช้างทำดีช้าง ไปดิไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย กูมาทีเดียวร่วงก็ตายเลย
ไปดิเฮ้ย
โอ้ยกูตายห่า
ล่วง เอาเหี้ยแล้วลืมด้วยอะแล้วลืมทางด้วย ไปดิไปดิหาตัวแทน ปาม ไปไหนปาม ไอ้เหี้ยปามรอดเลย
ลงเหว โอ้ยจะรอดเลยพี่หนูจะตกแล้วจะตกรอบแล้ว กูไม่ผ่านแน่เลยไม่เอาอยากได้ที่หนึ่ง
ตรงไปตรงไป
ไม่เออแดกกันอยู่เลยว่าจะไปทางไหนกันดี
เฮ้ย
อ่ะ
ที่เหลือบอทเปล่า ที่เหลือบอท
ไม่น่าใช่อ่ะคนจริงเล่นหมดเลยเว้ย อ่ะ พี่หนูไม่ผ่านแล้วแน่เลยอ่ะโอ้ยไว้อะไรให้กูด้วยอ่ะลิฟเลดอินพีทเลยออก
กระโดดแบบนั้นอะแล้วก็มันมีข้างๆทางด้านซ้ายอะ มันกระโดดไปได้อ้าวไม่ทัน
อ่า เสียใจอ่ะ ไม่เป็นไรดูพี่เล่นก็ได้วะ
เฮีย แค่ขี้เรียบร้อยเลย ไอ้ไวกิ้งรอเดียว
ดูแต่ เชี่ยนกแก้วมาคอ มันจะดึงตูดพี่ไปกิน
เนี่ย
สอง สี่หกแปด10 12
ดันหลงพึ่งเปล่า แต่สุดท้ายไม่เป็นหลงพึ่ง
ลอง
อะไรอะ กระโดดดิ
ลานาเว
กระโดดเปล่า กระโดดอีกแน่เลย
น่าระวังพัดลม
โอ้โห
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ยโอ้โห ตายตาย เหี้ยสองอันกูก็ยากแล้วโอ้โห
เชี่ยพัดลม พัดลมน่ากลัวมาก
เหี้ย อุ้ย
มันต้องคอยโดดอันนี้ด้วยอ่ะ
โอ้โดนฟาดตั้งแต่แรกแล้วลูก
พี่ พี่ไงเนี่ย
โดนทุกอันเลย
อุ้ย
เหนื่อย พี่ท้อ พี่เหนื่อย โอ้วงกลม มันเดินในวงกลม
พี่รอดปะ
มันรอดมันเดินในวงกลมหาผู้ชนะ
เชี่ยพี่ชนะแล้วว้าว
เฮ้ยแล้วกูรอด
แล้วได้ไงวะ
พี่รอดว่ะ
โคตรโหดอันตราย
พี่รอดครับ
เกินปุยไหม
ไอ้เชี่ยโคตรยากเลย
เกินปุยไหม
โอ้โหตาด้านนะ
เฮ้ยดวงผึ้ง
ใช่เหรอไม่ใช่มั่ว
เอาไม่ใช่
ไอ้ลูกบอลนี่ครับ
เอาเฮ้ยโดดาเฉย ก็เมื่อกี้อยู่ตรงรังผึ้ง
ไอ้ตะกร้าทองนี่ครับ
ตะกร้าทองมันฟักมันคือมงกุฎไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอโทษ
โอ้
เฮียฉันท้อมากนะ จ้า ไปแล้วจ้าไม่รอใครแล้วไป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  มันจับกู
มาจับกูมาดึงพี่แน่เชื่อหนูดิ พี่ลองดึงตูดมาดิ
อุ้ย
อุ้ย <laughs> หัวแบะเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระแทกโดนกระแทก
โอ้ยโอ้ย ไอ้ม่วงไอ้โดนทุกอันเลย
รีบลุกรีบลุก
โอ้ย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 
ไปไกลกว่าเดิม จะผ่านไหมนี่
โอ้ยทรหดใช่ปะ
สู้ชีวิตว่าไม่ผ่าน
ใครได้อันดับหนึ่งอ่ะ ไวอ่ะอันดับหนึ่งไวมากอ่ะ
แค่มึงเกินอ่ะไอ้แค่ผมเจอโปรแล้ว